ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่กับผมที่บ้านปัดปักบุงครับ กุ้งดับริงครับ ไปลองย้อนอย่าแตก <laughs> ไปลองย้อนอย่าแตก <laughs> อันนี้ก็ขึ้นมายกข้างบนกันแล้วครับ
นี่ไหม นี่ไหมตรงสายเลยไหม
มัน
อากง
อืม
โรงงานนึงกับได้เรียกว่าตรงสายเลยไหม
มัน
ดีด้วยขึ้นแล้วอ่ะ ทำไมดีด้วยขึ้นนั่น
อืม
ยังตามไปเดียวดิ
มัน
ดีเลยไม่ใช่รู้เดียวว่าเป็นตรงนั้น
มัน ไปที่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้ว่าไปที่ไปจะไหน
อืม
ดีเลยไม่รู้เลยนะ นี่เราอยู่เลย
มีอยู่กันจ้าได้แล้วเนาะ บอกดีมากไหมว่าก็ไม่ตักเลยกันหลัง <laughs> แล้วนี่อ่ะ ไม่บอกก็เยอะกันหลัง แต่ไม่บอกใครเลยอย่าแม่กันหลัง โอ้เลี่ยมเลี่ยมจุดๆเลย <laughs> แต่ไม่บอกใครเลยอย่าแม่บอกก็ไม่ตักเลยกันหลัง <laughs> ขึ้นมาเลยด้วยเลย ก็กล่าวอยู่รู้เลย
อาจารย์เก็บลูกเองเลย บอกอาจารย์เหรียญก็เพื่อน
<laughs> ฮะ
แล้วบอกอาจารย์เหรียญก็เพื่อนเก็บลูกเองไม่ได้ใจเลยแต่ว่าก็ไม่ตักแล้วไอ้ขึ้นมาจ้ะอยากเก็บลูกเองใช่ไม่ได้ใจ
ไป อย่า อย่าไปบอกไง อย่าไปบอกไงอย่าไปบอกไง
เราว่าก็ไม่ตักแล้ว
ไม่อาจารย์บอกกันแล้วเดี๋ยว
เราว่าเรารู้เด็กก็เจ้านู่นเจ้าติดพี่หน้านู่นว่ากันแล้วพี่นายแกเปิดรถไปขึ้นมาไหม
มีไหนเหรอ อาจารย์ครับวันนี้
มาเดี๋ยวอาจารย์ครับกันนี้เดี๋ยว
อืม
เราว่าไอ้น้องเบานู่นครับเดี๋ยวครับเราก็ย้อน
โอ้
ไอ้น้องเบานู่นมันไม่ได้มาครับเรายึดแรกเรากับเราในป่ายางเดี๋ยวเรายึดป่ายางนี่นะ
อืม โอ้ อ๋ออาจารย์มาครับวันนี้กันเลย ปีไหนไปอ่านขึ้นอ๋อปีไหนก็ขึ้นบ้านไม่บ้านแก
มัน
ผมตกกันแล้ว ซึ่งที่นู่นกันนะผมเดนามิงกันนะพี่น้องอัน พี่น้องอาจารย์ก็
เราว่าไม่เราหลอดนะเราจอง
เรา
เกี้ยวมาจากเราจองที่กาโป
ไม่รู้ทำเพื่อท่านว่า กว้างนี่
เงิน
ตาไม่ได้ปวดตานั่นว่าไม่นั่น ไปบ้านพวกกันไปบ้านพวกกัน ที่ไรอะไรนี่ผม
นี่เวลาเราอันเอาไปคุย
มัน ที่ลง
เริ่มจากไอ้กว่าแล้ว
ไหวลงระมักผู้เต้นอยู่ โอ้
นี่ว่ายายโนติดติดอะไรเดี๋ยวมาติดติดเดียว
นั่นก็เต้นข้างเหมือนวีเกตี้ข้างหลังต้อง
นี่ก็ตรงตามร่างเราใช่ไหม
ไอซียู
เย่ มันตามร่างไปเลยมันเกี่ยวเลยพอไม่
หรือไม่ใช่ไหม
มันหรือไม่เลยพอ
อ๋อได้
หรือไม่
หรือไม่
มัน หรือไม่อีกกลางก็ยังไม่ได้
โอ้โหที่ปนันโนอาจารย์โอ้ไม่ได้อาจารย์
ใช่มันไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวบอกเราบอกแล้วบอกก็ไม่ต้องเจ๊กันไหม
ใช่ใช่ แต่เดี๋ยวถ้าแกก้าวเร่งเลยแต่เดี๋ยวถ้าแกก้าวเร่งเลย ผมไม่เกี่ยวกัน
ไม่ได้ต้องตามคิวเรียน
บอกแกอยู่ข้างหลังก็ข้างหลังไม่เกี่ยวเลยข้างบน
นี่ไอ้นี่ก็ทำคิวไม่แต่เบิ้ล
มันก็ดับเกี่ยวไหม แต่ว่าแกมาถึงก้าแล้วเดี๋ยวก็แหลงเลย นู่นไปไหน
ที่ไปกินผัดไส้หมูได้ ที่ไปกินผัดไส้หมูได้
เดี๋ยว
ลงล่างซะ
เดี๋ยวพี่ก็บอกผมที่นี่ที่ตักหลัง
โอ้ ที่ตักหลัง
ผมไปที่บ้าน ไปบ้านเลย
อ๋อ ลงไปล่างเลยใช่ไหม
เดี๋ยวผมตักให้เจ้าของเอง ผมจะเก็บรู้แล้ว
เออ ได้ ได้ เออ โอ้ย เดี๋ยวดูได้ เราขึ้นมาเบิ้ล
เออ นั่นแบบไหนล่ะ
ที่ไว้ตักนู้นที่นี่ก็ไปหลัง ดูกันนู้นแกก็ไปจับที่กันหัวกู้มัน ไอ้นู้นแกลาว ก็ตาลาวเดี๋ยวแกก็แกไปโก้ที่
คุณลุงนะแกนะ
ไม่รู้คุณแก
มาไม่ลาว
เดี๋ยวโต๊ด เดี๋ยวโต๊ดนะ
เออ ไม่รู้
เดี๋ยวโต๊ดเล่นวะ
ที่รู้แกลาว
ลงล่างแล้ว ไป ลงล่าง ไป ไป ลงล่างแล้ว เบิ้ลมั่งล่างมั่ง ไป ขึ้นรถ ขึ้นรถ
เออ เดี๋ยวดูว่าขึ้นมาเว้ย เอาขึ้น
เออ
เอาลงไปแล้ว
โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยลังกา เรื่องมันไปหลาย 20 ลิตร เบิ้ลมั่งลงล่างมั่ง
เฮ้ย ถ้าเบิ้ลเลย อ๋อ แกตักแบบนี้นะ แกลงล่างแล้ว
ไม่ คนนู้นไม่จับเรื่องวะ ที่ก็ลงไปทางหลังเม็ด ผมครับ เรียบร้อยไม่ของอย่างนั้น
โอ้
ก็ไม่จับ
แบบไหนลาววะ
ถึงก็ไม่รู้ว่าแกขึ้นมา
ถึงปีไหนต้องลงล่างแล้ว
ไม่ ปีไหนลบ ปีไหนปากันนี้ลงล่างแล้วเดี๋ยวอาจารย์ขับกันนี้ อาจารย์ขับรุ่น 8 มาควายจอด
ไปกันตั้งประเทศไทยอันนี้
นี่คนขับแบบไหนลาว จังตัน เรียบร้อยแล้ว เอาเพื่อลงไป
กะเพี้ยมันก็มาเมื่อก่อนนะ
มาไม่อย่าอย่างละขวดนะ
ไปจากกะมามองคอยเอาไปแล้ว ไปจากกะมองแล้ว
มาไม่เลย น้ำต้มมันนี่ เม็ดเร็วเลย เม็ดเร็ว
เคลียร์จบเลยไหมทีเดียว บ้าเลย ลงไปได้แต่พอยุบยุบไป
จ่าย จ่ายมัน ตันเร่งโต๊ะ ตันมีเหตุผล แต่ได้ปลาป้อมตันมีเหตุผล
นั่นก็ลงนะครับ เวียนลงไปเรื่อยใช่ไหม
เออ มัน
โอ้ ดีว่าจะนี้
<laughs> โบรูดามเลยนะ ไปลงล็อกไปแล้ว เต็มแล้วครับ เต็มคาราเบลแล้ว
นี่ต้องแกะพูดไปดิ
พูดไงมาเร็ว กินฟรี
นี่เราก็ดินต้องเปียกแน่นอน
วันนี้วางบุญเนาะ
หลังแน่นเพียบเลยข้างหลัง
คาราเบลเลย
ถ้ามาข้างหลังตายเลยเรา ถ้าพี่แน่ไม่ตักให้คน
มัน
อย่างนั้นว่าไอ้ได้เปรียวจริง
ตายถึงจะมุ่ง
ใช่
พอไปกดจ้า
เนี่ยคนขับไม่อย่างตันเคยวะ
คลาสสิกละไหมอ่ะ
คลาสสิกแล้วไอ้หน่อย เจอลุง เจอได้ลุงต้น ลุงต้น เจอต้น
แล้วนะ
มันรู้ขึ้นมาบุญ
เรียบร้อยเลยกุ้ง ตามหลังหน้าต้น ลุงกำนะว่าตกจากโบบน
แต่ต้นไม่กุ้งเลย บางคนละดินเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยยา 3 ซีซี ได้เกียร์ร่องนะรอบนี้ กูเลยแล้ว
หัวนิดนึง
อย่าบิดนะบ่าว
ก็ยิงกลาดกูขึ้นบน
เออ เปิดให้เราไปค้นก็ไม่ได้
ไม่ใช่ลูกแล้ว
เออ บ่อยบีบเลย แต่เดี๋ยวเอาวันนั้นเรา กำมันนะบ่าว ออกตึกดำเออ อย่างโล่งเลยดู แปลงไปเลย แปลงไปเลย ย่ำกันปันนี้
เขาขึ้นบนนู้นแล้วเนี่ย
อย่าท่านอย่าได้บิดเล่นนั่นคนนี้ก็ร้อง แรงกันกันนี้รถ ของอย่างตันกันนี้ ว่าลังกว่าแดงกันแรงกันกันนี้ เรียบร้อยเลย 3 ซีซี โอ้ ไก่เตือน พี่หลวง ไก่เตือน นั่น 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 ลูก ลูกไปอะ
โอ้
ไก่เตือนมากนี่ในนี้ โอ้ ก็มาไก่เตือนก็มากในนี้ ก็มาต่อไก่เตือนมากแล้วในนี้ เออ ไปแล้วไก่เตือน
กันอย่าเบะลาตาเร็วเมื่อกี้
<laughs> เรียบร้อยเลย กุ้ง ลังเดินหน่อย เดี๋ยวจะเก็ตซิ่งเลย กูเหยียบไปตาย
อะไรแล้ว พี่เลี้ยวอีกตามหลังมาดิ
นู่นเลยไว้ตั้งแต่ดำตามหลังมาอย่างไรที่อากันนู่นนี่ สังเกตแบบนี้ หุดตายมาที่อากันในบอกว่าในหมู่บ้านเดี๋ยวนี้ก็ตามหลังกันไปแล้ว ไปทางแล้ว อ้าว รถนะ ตามหลังกันมากแรง ไม่ตามเรือเลยนะเนาะ
สโลว์เลยนะ
เออ ไม่ต้อง ไม่อยากเก็บแบบนี้ก็ช้าเกินไป ช้าจนรถติดกันเม็ด มันก็ไม่ใช่ เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย FC กุ้งเตี๋ยนี่ <laughs> ตามหลังพี่โต๊ด <laughs> อันนี้รวมเทอร์โบและ 200 หวานเครื่อง ต้องลุงรวยดูครับคันนี้ นู่นไปแล้วนู่น เลี้ยวไม่เข้า ไปเลี้ยวไม่เข้า
เตะ เตะ
เลี้ยวไม่เข้า เดี๋ยวจนเราได้โซ่ได้หน้าแม่ยายอัน <laughs> ว่าเฮ้ย พี่โต๊ดจับตกเข้าป่าปาล์มก็เสร็จแล้ว
เลี้ยว เลี้ยวกว้างขึ้น
มันเลี้ยวได้อีกตรงนี้หน่อยก็นี่ ถึงบอกเลี้ยวนั้นมันราดหน่อยก็ หัวมันเบา มันเลี้ยวได้อีกเดียวเลย พอเลี้ยวปิดเอาไว้นึงคือมันราดเลย หน่อยก็มันจะแตกเลย โอเคมาครับ เที่ยวแรก คนแรก เที่ยวแรกเลยคันนี้ ยังไม่เข้ามือที รถมันไม่รู้จังหวะที เราจะถึงเนินดำไหม FC มาลุ้นกัน
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย อีก 100 เมตร
จับเข้าป่าปาล์มก่อนเลย ถึงไม่ถึง ถึงไม่ถึงเนินดำครับ FC อีแล ผมตามมาจากนู้นอีแลนะ
หลวงจอนนอนก่อน
<laughs> หลวงจอนนอนก่อนจังหวะ ดีมา ดีมานอนเลย ตัวก็ตามหลังกันนี่
นอนก่อนเหรอ
เออ
ก็ลา ปักใต้ตาก่อน
ทิ้งไว้เรื่อยๆ ทิ้งไว้เรื่อยๆ
เออ
ไม่มีความเคลื่อนไหวเลยอ่ะ เดินตาจะช่วยป่ายางเนี่ย
<laughs> เดินตามมากี่วันกันอยู่ในป่ายางเลย ไม่ได้ออกเนินดำที
เลยพูดพวกลงเลย
ไม่เกิน หัวลากมันสั้นแบบนั้นนี่ หัวลากดำมันสั้น มันไม่เหมือนพ่วง
ไม่ใช่คือ
มัน โอ้ ในที่สุดเราก็มาถึงเนินดำจนได้ครับ FC อย่าตามหลังมาก อย่าไปก้าวแกหลังเร่ง เดี๋ยวพวกแก
เดี๋ยวจะไปเตะบ้าไป
เออ
เดี๋ยว
เกียร์กระเตกแล้วล่ะไม่ได้ครับ ว่าเกียร์ 1 กับเกียร์ถอยมันอยู่ติดกัน ผมเม็ดมาไล่กันแล้ว วันนี้ปลาดลงไปได้เกียร์ถอยหลัง อีได้เกียร์ 1 เดี๋ยวไปปรับมาถอยหลัง เร็ว เร็ว โอ้ ผู้พันมา โอ้ ตานี้จัดใจมา ตานุผู้พันมา โอ้
อยากช่วยพี่
ไม่ใช่กะกว่าตาออกไป ไม่ปีล่องย้อนกับน้องกุ้งนะ
กูแล้วนะ
เลยผู้พันแซงแย่ไปเลยนะ โอ้
ก็รู้เกที่
เกที่ เกที่
นั่นแหละ นั่นแหละ เกที่ เกที่ มา น่า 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 บิด
ก็ต้องมาเดียว
ที่มันปิดร้านกันเรื่องว่า
บ้านเราเนี่ย ตายเลย
นี่แต่เดินดอกเลนรอดกันเรียบร้อยเลยแล้ว กดสปีดเลยกุ้ง
เรือไปแล้วไม่รู้ว่าหันมา
ไปแล้วนะต้นเนอะ
ไปก่อนครับ ไปก่อน
ไปเลย รอบจังเลย
เออ นี่คนไหน คนไหนเจอต้น
ก็รับไม้ดู มันเจ็บไปแล้ว
จับกาปากปั๊ม
เดี๋ยว
ไม่ มันแตกเลยก็
เดี๋ยวไปยี โทษยี
ตอนนี้เราได้คนขับ 200 รุ่น 8 คนใหม่เลยนะครับ คันนี้จอดแล้ว ปีไหนรับบ้านแล้ว ตอนนี้เราได้คนใหม่มาขับอยู่ 200 รุ่น 8 โอ้ พี่หลวงจอนเดินมัวไม่เลยดู <laughs> ยันไหมวะ เดินมาโยกับจุดนี้ระวังเม็ดนั่น
ฮะ
ระวังเม็ดกันนั่น
นี่เลยว่าผมยาว เออ เลยพี่วัดก่อน
เออ เออ
พี่วัดมาก่อน
มัน
มันเลยครับ พี่วัดต้องหมดก่อน
ใช่ ฮะ โอ้ ไม่ คนขับเหลือคนเดียว พี่นายหลบบ้าน มัน ทีนี้ได้คนใหม่มาขับ ตอนนี้จอดก่อน พักร่างกายมานิด <laughs> ตอนนู้นคนดังติ๊กต็อกเลย ติ๊กต็อกดัง พี่หลวงจอน คนมาลัย คนบันเทิง คนบันเทิง มาจากตรงๆ เลยอะ หน้าปูรู้อยู่ วันนี้ขี่รถเครื่อง วันก่อนขี่รถเก๋ง วันนี้ขี่รถเครื่อง วันก่อนเป็น 1,500
ได้ ยอดวิวมากเลยเนาะ
มารถเครื่องนะ วันนี้มารถเครื่อง ใจมันรักเรื่องว่าแต่มา ถ้าไม่รักไม่มา อาจารย์ลงจากคันนี้ไปขับคันนู้น พี่นายหลบบ้าน พี่นายแกขึ้นบ้านใหม่ เราก็ต้องตกไปนั่งกันนะนี่ บ้านพี่นาย เราก็ต้องไป ไม่รู้ว่าต่อเช้าวันนี้ ต่อเช้าเนาะวะ พี่นายแกจัดงานขึ้นบ้านใหม่ ที่บ้านแก ซึ่งอาจารย์ก็เลยจอดคันนี้ขับคันนู้น ฮะ มัน ลุงส้ม ลุงส้ม ยางระเบิด ลุงส้ม ยางระเบิด โอ้ ไม่ถึงเด้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ว่าไปใกล้กัน
นะ โอเค คลิปนี้บายบายครับ สวัสดีครับ